สวัสดีกับ MotoGP นะครับต้องบอกว่าเจ็บนี้อีกนานเลยนะฮะสำหรับฮอเก MARTIN ครับกว่าจะฟื้นตัวกลับมาแข่งขัน MotoGP ได้เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของฮอเก MARTIN กันบ้างนะฮะดูซิว่าเป็นอย่างไรกันบ้างดีขึ้นแค่ไหนกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับ MARTIN เองเนี่ยพลาดการแข่งขันไปแล้วนะ2สนาม สนามที่ออสตินนั้นก็น่าจะพลาดการแข่งขันไปด้วยส่วนสนามหน้านู่นในเดือนเมษายนนะครับที่กาตาร์ก็ 50-50 นะ 50 ที่จะได้ลงกับ 50 ที่จะไม่ได้ลงนะครับซึ่งถ้าเกิดเขาไม่ได้ลงเนี่ยก็ถือว่าเป็น 4 สนามแล้วนะที่ฮอเก MARTIN นั้นไม่ได้ลงซึ่งมันจะส่งผลกระทบอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อข่าวกัน แชมป์โลก MotoGP ปี 2024 อย่างฮอเก MARTIN นะครับหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุไปอย่างที่เรารู้กันอยู่นะฮะที่เซปังด้วยแล้วก็ก่อนจะมาแข่งที่เมืองไทยด้วยนะครับซึ่งแน่นอนฮะทำให้เขานั้นต้องพักยาวไปเลยนะครับโดยทางด้านของ MARTIN เองเนี่ยก็ทำเป็นวิดีโอออกมานะพูดถึงอาการบาดเจ็บของเขาครับเพื่อให้แฟนคลับของเขานั้นหายเป็นห่วงรวมถึงอัปเดตอาการของเขาด้วย MARTIN เขาบอกว่าช่วงที่เขาเนี่ยบาดเจ็บอยู่เนี่ยมันก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจของเขาเหมือนกันซึ่งแน่นอนครับใครที่เคยเจ็บป่วยหรือว่าประสบอุบัติเหตุอะไรมาเนี่ยคุณก็จะรู้ดีอยู่นะว่าช่วงนั้นเนี่ยสภาพจิตใจเนี่ยของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งช่วงที่เขาเจ็บป่วยอยู่เนี่ยเขาก็ต้องทำอะไรสักอย่างนึงเหมือนกันนะในหัวของเขาณตอนนั้นนะครับซึ่งแน่นอนแหละมันก็มีแต่ทางโซเชียลนะที่เขาจะทำได้นะตอนนั้นก็เลยมีการอัดคลิปวิดีโอออกมา เขาก็ย้อนไปพูดถึงนะครับในการทดสอบที่เซปังเนี่ยแน่นอนฮะเขาก็เกิดอุบัติเหตุแต่ว่าอุบัติเหตุณตอนนั้นเนี่ยสภาพร่างกายของ MARTIN เองเนี่ยก็ยังฟิตสมบูรณ์อยู่ก็สามารถฟื้นตัวขึ้นมาเร็วได้แต่หลังจากนั้นนะครับก็เกิดอุบัติเหตุอีกก่อนที่จะมาแข่งขันที่ประเทศไทยนะฮะซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยทำให้เขานั้นต้องพักฟื้นยาวไปเลย ซึ่งอุบัติเหตุครั้งที่2เนี่ยของ MARTIN เองเนี่ยทำให้ตัวเขานั้นมีการบาดเจ็บที่รุนแรงพอได้เลยนะฮะซึ่งแน่นอนครับอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่เนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือซ้ายแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่เท้าและที่สำคัญเลยนะฮะที่ซี่โครงของเขาด้วย อาการบาดเจ็บของ MARTIN เองนะครับต้องเรียกได้ว่ารุนแรงเหมือนกันนะแล้วก็ร้ายแรงเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะ MARTIN เองเนี่ยเขาบอกว่าอาการกระดูกหักเนี่ยที่สะบักที่ข้อมือซ้ายก็ถือว่ารุนแรงแล้วก็มีกระดูกหักที่เท้าซ้ายด้วยแล้วก็ยังได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อที่ซี่โครงอีกด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะซี่โครงเนี่ยเวลาจะพักฟื้นมันก็จะนานเหมือนกัน คือเอาง่ายๆแหละใครที่เคยปวดแถวๆซี่โครงนะเวลาคุณจะลุกจะเอียงตัวจะนั่งหรือว่าจะยกมืออะไรเนี่ยปวดร้าวไปทั่วซี่โครงเลยนะขนาดไม่ได้บาดเจ็บแบบเยอะๆแบบ MARTIN นะ ตัวของ MARTIN เองเขาก็รู้อยู่เหมือนกันนะครับว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่มันจะหายได้ไวขนาดนั้น ซึ่งในตอนนี้เนี่ยตอนที่ MARTIN ยังได้รับบาดเจ็บอยู่พักฟื้นตัวอยู่เนี่ยซึ่งแน่นอนครับในหัวของเขาเนี่ยนะตอนนี้เขาก็คิดว่าตัวเขาเองเนี่ยถ้าเกิดมันหายดีแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาทุ่มเท 100% นะกับการแข่งขัน MotoGP แล้วก็จะทุ่มเทอีก 100% เนี่ยเพื่อเรียนรู้จากความผิดพลาดของเขาณตรงนั้น ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเขาคิดว่าเขาพยายามจะทำตัวเองเนี่ยให้กลับมาโดยเร็วที่สุด นี่ก็คืออาการของคนนะครับที่มันบาดเจ็บพักฟื้นตัวอยู่เนี่ยก็มีความคิดแบบนี้นะใครที่เคยประสบปัญหานะครับนอนโรงพยาบาลรอการผ่าตัดหรือว่ามีอาการบาดเจ็บป่วยเนี่ยก็คงจะคิดเหมือน MARTIN อย่างเช่นผมเนี่ยเคยประสบเจอมาแล้วกับตัวเอง หายดีแล้วเนี่ยจะไม่กลับไปทำอย่างอื่นจะไม่กลับไปทำแบบเดิมแล้วก็จะทำตัวให้มันดีขึ้นซึ่งณตอนนั้นเนี่ยผมนี่คือแบบท่องบทสวดมนต์ได้แทบทุกบทเลยนะณตอนนั้นนะฮะ ตัวของ MARTIN เองนะตอนนี้เนี่ยเขาก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยพยายามจะกลับมาให้ทันเวลาในการแข่งขันที่กาตาร์ในวันที่ 11 แล้วก็ 13 เมษายนนี้นะครับแต่แล้วทางด้านของ MARTIN เองเขาก็บอกว่ามันก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกถ้าเกิดถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยว่า MARTIN จะกลับมาทันแข่งขันที่กาตาร์ไหมในวันที่ 11 แล้วก็ 13 เมษายนนี้ ผมว่า 50-50 อะครึ่งครึ่งหนึ่งซึ่งถ้าเกิด MARTIN เองเนี่ยเขามีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์นะแล้วก็ไอกระดูกที่มันหักเนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้อะไรประมาณนี้นะครับมันก็มีโอกาสนะที่เขาจะสามารถกลับมาแข่งขันทันที่กาตาร์แต่อย่าลืมนะครับว่าเขาก็มีอาการบาดเจ็บที่ซี่โครงด้วยไอ้ซี่โครงเนี่ยแหละตัวดีซึ่งแน่นอนอ่ะถ้าเกิดคุณยังมีอาการอยู่เนี่ยแค่แบบขึ้นคร่อมรถเนี่ยมันก็มีอาการให้เห็นแล้วรวมไปถึงที่เท้าด้วยนะครับอันนี้เนี่ยมันก็ต้องรอดู นะปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าตัวของ MARTIN เองเนี่ยพยายามพักฟื้นตัวเองเนี่ยให้มันหายกลับมาได้ไวที่สุดนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าที่ออสตินเนี่ยแน่นอนฮะเขาจะไม่ได้อยู่แข่งขันที่นั่นแต่ที่กาตาร์นั้นมันก็แบบครึ่งๆนะแต่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอน ส่วนอาการล่าสุดของ MARTIN นะตอนนี้ครับเขาก็บอกว่าตัวเองนั้นก็ดีขึ้นนะดีขึ้นเร็วกว่าช่วงที่เขามีอาการบาดเจ็บตอนแรกอย่างมากเลยแล้วก็หวังว่าเนี่ยจะกลับมาในสนามแข่งได้เร็วๆนี้ ก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ฮอเก MARTIN กันนะครับให้เขานั้นสามารถกลับมาแข่งขันในสนามได้อย่างโดยเร็วแล้วก็สภาพร่างกายนั้นฟิตสมบูรณ์ 100% เราก็น่าจะเห็นอะไรสนุกๆในการแข่งขัน MotoGP ปีนี้ 2025 ก็เรียกได้ว่าถือเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับว่าแชมป์โลกปี 2024 อย่าง MARTIN เองเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นเขาพริ้วไหววาดลวดลายอยู่บนดูคตินะจนได้แชมป์โลกมาแต่มาต้นปี 2025 นี้กลับจะต้องมาบาดเจ็บหนักแบบนี้นะครับ และสนามที่ 3 ที่ออสตินเนี่ย MARTIN ไม่ได้ลงแข่งด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็น 3 สนามแล้วนะของต้นปี 2025 นี้ที่ MARTIN เองนั้นไม่ได้ลงแข่ง 3 สนามที่ไม่ได้ลงแข่งเนี่ยก็ถือว่าเสียเปรียบคู่แข่งไปแล้วนะครับแต่สนามที่กาตาร์นั้นมันก็ไม่แน่อีกนะเขาอาจจะได้ลงแข่งหรืออาจจะไม่ได้ลงแข่งก็ได้ก็ยังไม่มีใครตอบได้นะครับถ้าเกิดไม่ได้ลงแข่งเนี่ยก็ถือว่าเป็น4สนามแล้วนะที่ MARTIN เองนั้นไม่ได้ลงแข่ง ซึ่งถ้าเกิด MARTIN เองเนี่ยไม่ได้ลงแข่งหลายๆสนามเข้าเนี่ยแน่นอนครับมันส่งผลแน่นอนส่งผลต่อฟอร์มการขับขี่ของเขาอย่างแน่นอนนะฮะอะไรที่มันเคยคุ้นชินเนี่ยฟอร์มการแข่งขันต่างๆเนี่ยหรือว่าฟอร์มการขับขี่ของตัวรถเนี่ยมันอาจจะหายไปบ้างนะครับ ซึ่งพอคุณกลับมาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเรียกความฟิตแล้วก็ฟอร์มอันนั้นน่ะให้กลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันอย่างเช่นมาร์ค มาเกรสเนี่ยแน่นอนครับตอนที่เขาบาดเจ็บไปร้ายแรงเนี่ยกว่าเขาจะกลับขึ้นมาได้นั้นก็ใช้เวลาอยู่นาน ก็เรียกได้ว่านะครับ MARTIN ไม่อยู่เนี่ยก็ปล่อยให้มาโคเบนเซชี่นะฮะทำหน้าที่เป็นเสมือนตัวแทนของ Aprilia ไปก่อนแล้วกันในช่วงนี้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวสารการอัปเดตอาการของฮอเก MARTIN นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ